ท่านผู้ชม ไฮไลท์ของเขาคือ เม็ดมะละกออ่อนๆครับทุกคนนี่ฮะแบบนี้เลยนะฮะสดๆแบบนี้ที่เด็ดของเขาเลยครับผมนี่ฮะที่เด็ดของปลาตะเพียนเลยนะครับตกหมายแม่น้ำธรรมชาติแม่น้ำบางปะกงแม่น้ำปลาจีนบุรีนะฮะแถวๆนี้ปลาตะเพียนเยอะมาก แต่น้อยมากที่จะมีผู้คนล่าปลาเหล่านี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปล่าให้ดูด้วยการ ใช้เม็ดมะละกออ่อนๆประมาณนี้นะฮะเม็ดมะละกอที่แก่ผมไม่แนะนำนะฮะ ปลาไม่กินแน่นอนเพราะว่ามันกระดะปากแล้วก็มันจะคายทันทีเลยครับผมนะทุกคนเนี่ยฮะใช้ได้เฉพาะเม็ดมะละกออ่อนนะฮะไม่จำเป็นว่าสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้ของมะละกอนะครับทุกคนตกปลาแม่น้ำบาง
ปะกง
โอ้โห ชัดเจนมากเนี่ยฮะทุกคน นี่ฮะนี่คือชุดอุปกรณ์ปลายสายนอนพุทธยกโชว์ให้ดูนะครับให้นาท่านผู้ชมเขาดูหน่อยนะเป็นประมาณไหนฮะอยากรู้ซะเหลือเกินเป็นแบบไหนครับเป็นแบบไหนครับโอ้โหนี่ฮะเป็น ชิ่งยาวประมาณ ตัวสั้นประมาณ7เซนติเมตรนะฮะนาๆนี่ฮะตัวสั้นนี่คือสั้นประมาณ7เซนติเมตรตัวยาว ประมาณ10ไม่ถึง10นะฮะ7หรือ9ตัวนี้7ตัวนี้9เซนติเมตรนะครับทุกคน และตามมาด้วยตะกั่วขอดูตะกั่วนะครับไหลให้ดูนะครับ ไหนฮะ นี่ฮะ เป็นตะกั่วอะไรครับ
ตะกั่ววิ่ง
เป็นตะกั่ววิ่งนะครับทุกคนนี่ฮะเป็นตะกั่ววิ่งนะฮะแล้วก็ตามด้วย stopper และก็ตัวทุ่นนี้เนี่ยฮะตัวทุ่นนี้ เราก็สามารถไปหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ขายอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านนานะฮะทุ่นแบบนี้นะฮะทุ่นลอยนะครับผมตกแบบลอยนะครับตกปลาตะเพียนหมายแม่น้ำธรรมชาติแม่น้ำ
บางปะกง
โอ้โห ชัดไหมครับทุกคนนี่ฮะ เป็นชุดอุปกรณ์ตกปลาตะเพียนนะครับนานะทุกคนนะฮะ วันนี้ได้เห็นดีกันแน่นอนว่ามันจะเด็ดแค่ไหนนี่ฮะนี่คือทั้งหมดนี่นะฮะเป็นชุด อุปกรณ์ คือเหยื่อ การล่าปลาตะเพียนนะฮะถ้าเกิดนานาอยากเห็น เหยื่อปลาชนิดใดของตกปลาแม่น้ำไหมธรรมชาติ ลองทักเข้ามาสอบถามผมได้ หรือว่าทักมาใต้คอมเมนต์ว่าน้าทองอยากรู้ เหยื่อชนิดปลาอื่นๆลองทักผมเข้ามานะ ถ้าเกิดผมรู้ผมก็สามารถแบ่งปันความรู้และเทคนิคต่างๆนำมาแบ่งปันกันได้นะครับผมนะทุกท่านนะฮะประมาณนี้นะฮะวันนี้ได้เห็นผมแน่นอนนะฮะณหมายแม่น้ำธรรมชาติแม่น้ำบางปะกงนะครับผมตกปลาตะเพียนหมายแม่น้ำ
บางปะกง
โอ้โหแม่น้ำปลาจีนบุรีเรานี่เองนะฮะทุกคนเนี่ยฮะแม่น้ำบางปะกงแม่น้ำปลาจีนบุรีณจังหวัดปราจีนบุรีอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวผมจะพา น้องวันพุธ ทุกคนได้เห็นแน่นอนนะฮะนานาวันนี้นะครับผมนะฮะได้เห็นน้องวันพุธลุยแน่นอน ดูฮะคอยดูนะฮะเป็นชุดนี้เลยนี่ฮะน้องวันพุธใช้คัน เวทประมาณไหนครับวันนี้ฮะเราจะไม่ใช้คันเวทที่มันแข็งๆนะฮะเพราะว่า ลักษณะปลาของเราที่เราล่าวันนี้มันค่อนข้างเล็กนะครับทุกคนมันค่อนข้างจะเล็กเราใช้แค่เวทประมาณ85 86ประมาณนี้ฮะผมจะใช้คันประมาณเวท86 8ถึง16นะฮะอุปกรณ์ปลายสายก็จะประมาณนี้นะครับนานาทุกคนเนี่ยฮะเป็นชุดอุปกรณ์ตกปลาตะเพียนแบบลอยนะฮะลอย ไม่ใช่ว่าตกผิวน้ำนะฮะผมจะไม่ตกผิวน้ำตกประมาณใต้น้ำลงไปประมาณสักผมจะไล่แล้วตั้งแต่20เซนลงไปนะฮะนานาจากผิวน้ำลงไปผมจะไล่ตั้งแต่20เซน30เซน40เซน50เซนถ้าลึกกว่านั้นมันก็ไม่ค่อยกินแล้วครับ ผมจะย้อนขึ้นมาอีกตกใกล้ๆผิวน้ำประมาณ10เซนติเมตรนะฮะห่างจากผิวน้ำลงไปนะครับทุกคนเนี่ยฮะคือการตกปลาตะเพียนแม่หมายแม่น้ำธรรมชาติแม่น้ำบางปะกงแม่น้ำปราจีนบุรีเรานะครับผมทุกคนรอติดตามผลงานน้องวันพุธและน้าทองฟิชชิ่งออนทัวร์ด้วยนะครับผมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปให้นาๆได้ชมต่อไปด้วยนะครับผมกราบขอบคุณครับ